สวัสดีครับพบกับ Special Report นะครับยังอยู่กับเรื่องของการติดฟิล์มอยู่ ปัญหาคาใจอย่างหนึ่งของผู้ที่ติดฟิล์มก็คือตัวหนังสือที่บ่งบอกรุ่นและยี่ห้อของฟิล์มภาษาช่างเนี่ยเรียกว่า liner โดยเจ้า liner เนี่ยครับมันจะทำหน้าที่บ่งบอกยี่ห้อและรุ่นต่างๆเพื่อยืนยันฟิล์มที่ลูกค้าได้ทำการติดตั้งไปว่าเป็นรุ่นไหนและเป็นของยี่ห้อนั้นจริงๆและป้องกันการที่จะเอาฟิล์มราคาถูกมาติดตั้งให้เรานะครับหลายท่านนะครับเลือกที่จะปล่อยไว้อย่างนั้นซึ่งผมว่ามีประโยชน์ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุกระจกแตกเราก็ยังมีเบอร์ฟิล์มหรือตัว liner นี้ยืนยันว่าเราได้เปลี่ยนยี่ห้อนี้รุ่นนี้ในกรณีที่อยู่บนกระจกบังลมด้านหน้าแล้วบดบังทัศนวิสัยในการขับขี่ จะมีวิธีการลบหรือลอกออกยังไงเราต้องถามผู้เชี่ยวชาญกันซึ่งผู้ที่จะมาให้คำตอบกับเราได้ดีที่สุดก็คือ พี่พศคนเดิมนั่นเองพี่พศสวัสดีครับ จากที่ผมพูดไปเมื่อกี้ปัญหา liner
ครับผม
วิธีการลบที่ถูกต้องเนี่ยเราสามารถลบได้ไหมครับ
ก็ตัวนี้สามารถลบได้นะครับก็มีในส่วนน้ำยาโดยเฉพาะที่จะลบตัวนี้ออกได้ครับผม
อ๋อซึ่งน้ำยาตัวนี้คือ
เป็นแอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์
นะครับแอลกอฮอล์
ธรรมดาอย่างเงี้ยเหรอครับขวด
ธรรมดาเนี่ยครับใสๆน้ำใสๆครับผม
แบบนี้เลยทั้งใส่แบบนี้เลย
ครับ
แล้วก็อุปกรณ์ในการลบก็คือ
ก็เป็น ผ้าทิชชู่หรือสำลี
ต่อไปจะเป็นขั้นตอนและวิธีการลบ liner ที่ถูกต้องนะครับพี่พศสาธิตให้เราดูเลยช้าๆพี่ช้าๆป้าย แป๊บ
ใช้น้ำยาล้างเล็บก็ได้ครับ
นะฮะแต่ที่ที่สุดควรจะเป็นทิชชู่หรือสำลีหรือวัสดุผ้าอันนี้ก็ได้เอาวัสดุนิ่มๆซึ่งแอลกอฮอล์หรือน้ำยาล้างเล็บเนี่ยไม่มีผลกับเนื้อฟิล์มอยู่แล้ว
ทิชชู่หรือสำลีหรือผ้าวัสดุผ่อนนิ่มๆ ไม่มีผลกับเนื้อฟิล์ม
อ๋อก็แค่ป้ายแค่นั้นจบเลย ครับเราก็ได้เห็นพี่พศแสดงถึงการลบ liner ที่ถูกต้องไปแล้วถ้าท่านผู้ชมทางบ้าน ไม่มีเวลาที่จะเข้ามาลบในร้านที่ท่านไปติดฟิล์มแนะนำง่ายๆครับแอลกอฮอล์หรือน้ำยาล้างเล็บกับสำลีเทชชู่ผ้าที่อ่อนนุ่มป้ายอย่างที่พี่พศทำควรลบในตำแหน่งที่บังทัศนวิสัยเท่านั้นครับวันนี้ขอขอบคุณ Glasstech มากครับที่ให้ความรู้กับเราเรื่องการลบ liner สวัสดีครับ